สวัสดีครับ สวัสดีรอบค่ำวันสงกรานต์จากบ้าน CuestHouse นะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงที่ลุงเอสทำคะแนนนะครับ โจลี่แทมมี่นะครับ แมวของแม่เน หืม วันนี้มีพี่คุณมาให้กำลังใจด้วย นั่งตัวเก่งเลยฮะ กลัวขยับเยอะแล้วเดี๋ยวแมวตกใจ อืมแทมมี่ แทมมี่ก็เมื่อวานที่ไปหาหมอมาหมอคิดว่าน่าจะแพ้อะไรนะจุดขาวๆที่หลังเขานะครับ น่าจะแพ้ที่ยาหยอดนะครับ แต่ว่าเช็คเพาะเชื้อแล้วทุกอย่างนะครับ ตรวจเชื้ออย่างไม่มีเชื้อ ไม่มีอาการอักเสบ ไม่มีหมดนะครับ ทั้งแบคทีเรียเชื้อราอะไรไม่มีเลยนะครับ ก็โอเค ก็น่าจะ โดยทิศทางแล้วก็หมอบอกว่าทิ้งไปสักพักนะครับ ก็เดี๋ยวเชื่อว่าก็น่าจะดีขึ้น เพราะว่าตัวยามันก็ซึมไปส่วนอื่นละ ยาหยอด เห็บหมัดนะครับ โอเค อันนี้อ่ะโจลี่มากินแล้ว โอเคปลาทูนะครับไม่ใช่ปลาทูนี่ปลาทูอยู่นี่พอดีเขามาอยู่ตัวใกล้ๆเบลล่านะครับเบลล่ากับพี่แต้มบุญ กินพี่แต้มบุญมากินเสร็จละไปแล้วนะครับ เบลล่าแต้มบุญเมียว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  นั่นครูเลยบอกเมียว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 แค่นี้ <laughs> ฉันไม่ได้เรียกเธอฉันเรียกตรงนู้น แต่เมียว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 หน่อยในครูใส่เลยโจลี่ เธอ จะไม่ยุ่งกินกินกินเธอกินเธอกินฉันไม่ยุ่งละฉันจะไม่ยุ่งละ แล้วก็มีเบลล่า เบลล่านี่ก็ปกติดีนะครับไม่มีอะไรแล้วก็แม่ติ๋มขอโทษทีแม่ติ๋มนี่จะอยู่หลังเก้าอี้ตรงนั้นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่ผมไม่ยังอยากจะตัวนี้เพราะว่า โจลี่กินอยู่ เดี๋ยวถ้าผมขยับตัวตอนนี้โจลี่เขาจะไม่ยอมกินนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่จะยอมให้แมวเดินเข้ามาใกล้ๆเราได้นะครับ ช่วงทำคะแนนว่างั้นเถอะ อ่ะโอเคนะครับสวัสดีนะครับ โดยรวมแล้วน้องแมวสุขภาพร่างกายทุกตัวแข็งแรงดีครับกินได้นะขับถ่ายปกติแต่จะมีแค่แทมมี่นะครับที่น่าจะมีปัญหาที่เรื่อง น่าจะเกิดจากการแพ้ยานะครับเพราะเพราะไปหยอดยากันไลกันเห็บกันไลกันอะไรนะ หมัดอะไรนี้มานะครับ อืม โอเคสวัสดีนะครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ